Hello everyone. สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาเก็บลูกหม่อนนะคะ ไปทำน้ำลูกหม่อนดื่มกันนะคะ Today I'm going to pick some mulberry to make some mulberry juice. This tree is from my garden. เนี่ยค่ะ กำลังเป็นลูกดกเต็มเลยค่ะ ตอนนี้เป็นหน้าลูกหม่อนนะคะ เป็นฤดูของลูกหม่อนค่ะที่นี่ค่ะ ออสเตรเลียนะคะ เนี่ยค่ะที่มัดกิ่งเอาไว้แล้วให้มันโน้มลงมาเนี่ยค่ะ จะได้เก็บง่ายๆค่ะ กำลังเป็นลูกดกมากเลยค่ะตอนนี้ It's pretty big. It's nice and juicy. It's mulberry season here at the moment in Australia. So it's sweet, juicy. เนี่ยค่ะ ดกมากเลยค่ะตอนนี้ ก็เลยมีไอเดียจะเก็บไปทำน้ำมัลเบอรี่ดื่มกันนะคะ พอเปิดเข้าไปดูใน Google แล้วค่ะ มัลเบอรี่มีประโยชน์มากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลองชิมดูแล้วหวานมากเลยด้วยค่ะ มัลเบอรี่นี่สามารถเป็นน้ำดื่มที่บำรุงสายตาด้วยนะคะ เนี่ยเก็บได้หนึ่งตะกร้าแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเก็บเพิ่มไปอีกหน่อยนึงดีกว่านะคะ คิดว่า Mulberry very good for your body system and can be improved for your eye vision as well. So I'm gonna pick a bit more to make some juice 'cause I have plenty here on the tree. เนี่ยค่ะ เดี๋ยวทีนี้ก็นำไปล้างนะคะ โอเค ก็มาล้างน้ำออกนะคะ ความสกปรกของมันออกนิดหน่อยนะคะ ล้างอย่างเบามือนะคะ I just wash a little bit with gentle, them a rinse in a gentle rinse. There you go. เสร็จแล้วค่ะ ทำให้สะเด็ดน้ำนิดนึงนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะนำมาปั่นแล้วค่ะ ใส่เครื่องปั่นนะคะ I'm going to make shake this in blender. ก็เอาน้ำใส่ไปสักครึ่งนึงนะคะ Gonna put some water in, maybe half of this, three liters here. I'm gonna do two times. So ก็จะมาปั่นทีละครึ่งนะคะ โอเคค่ะ ปั่นให้พอละเอียดแล้วทีนี้ก็ไม่ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ แป๊บเดียวเอง ก็จะเสร็จ เนี่ยค่ะ ละเอียดง่ายมากเลยค่ะ เพราะมันปั่นง่ายมากเลย ทีนี้ก็เอามาใส่ตะแกรงนะคะ ก็ pour in this stand them and then put juice in the jar. So I use spatula to stir it in a little bit. ก็คนๆไปหน่อยนะคะ ให้มันลงง่ายๆค่ะ ช่วยเกลี่ยๆมันลง มันจะได้น้ำ น้ำมันจะลงง่ายๆ ทีนี้เราก็จะเอามาใส่กระทะอันนี้ค่ะ ต้มง่ายค่ะ มันเดือดง่ายมากเลย Taking to boil ก็ใส่น้ำตาลไปนะคะ เติมน้ำตาลไปสามช้อนนะคะ คือไม่ต้องการหวานมากค่ะ I put three tablespoon of sugar because I don't want to sweet, so and some salt. ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนกาแฟนะคะ คือใส่ให้มันรสชาติกลมกล่อมค่ะ Just put some salt in, it's more tasty, nicer when you drink. This was the recipe on our rich Thai style juice. <laughs> เนี่ยค่ะ ก็คนนะคะ คนให้มันเข้ากันให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วเราก็จะปล่อยให้มันเดือดนะคะ ต้องให้มันเดือด เดือดมากๆเลยนะคะ Just let it boiling, really boiling, and it take some bubble out as well. ก็ให้มันเดือดๆเลยนะคะ เพราะถ้าเดือดแล้วมันจะเก็บไว้ได้นานค่ะ เวลาไปเก็บใส่ตู้เย็นแล้วมันจะได้หลายอาทิตย์เลย แต่ส่วนมากจะดื่มทุกวัน อร่อยมากเลยค่ะ เคยทำกินแล้ว อยู่ได้ไม่นานก็หมด เพราะทำอย่างนี้รสชาติอร่อยมากค่ะ กินง่าย It's pretty easy to do now. I let it cool down after it's boil. เนี่ยค่ะ ปล่อยให้มันเย็นนะคะ แล้วก็เอามาใส่เหยือกค่ะ เพื่อที่จะได้เทใส่ขวดง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ขวดกันค่ะ Gonna put in the jug and then I'm gonna pour in the bottle. It makes it easy to put it in. เนี่ยค่ะ ใช้อันนี้ด้วยค่ะ อุปกรณ์นี้ I use some this thing so make me help me pour in the bottle easy. ก็จะใส่ขวดนะคะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ไว้ดื่มเวลาที่กระหายค่ะ เวลาที่เรานึกอยากดื่มอะไรที่เย็นๆในตู้เย็นค่ะ เพื่อมันดีต่อสุขภาพของเราค่ะ เวลาดื่มลงไปแล้วจะรู้สึกมากเลย จะรู้สึกได้เลยว่าสดชื่นค่ะ กระปรี้กระเปร่าแบบ เนี่ยค่ะ ได้ขวดหนึ่งแล้วค่ะ ได้แล้วแล้วก็ได้เกิน ได้เยอะมากเลยค่ะ เนี่ยหนึ่งตะกร้าเอง เก็บมาได้นิดหน่อยนะคะ ก็ยังเหลือไว้เยอะเลยที่ต้น เดี๋ยวลองทำดูนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาชิมค่ะ ใส่น้ำแข็งไปด้วยนะคะ I'm going to have a taste and I put some ice in there in the glass. Drink. I feel fresh after that. I can feel fresh. ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูนะคะ Thank you so much for watching my video. Please click like and share and subscribe. Thank you.